สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมาพบกับหมากฮอสขั้นเทพอีกครั้งนะครับ วันนี้มหาเก้าลงเล่นเองเนื่องจากแฟนคลับ ไม่ว่างนะครับช่วงติดงานเทศกาลทอดกฐิน ต่างคนต่างก็ไม่ว่างนะครับวันนี้ก็ต้อง ลุยเองนะครับมา วันนี้เล่นกันยาวๆกระดานที่หนึ่ง นะครับสู้กับหมากฮอส ขั้นเทพ มือระดับ เรียกว่ามือระดับเซียนก็แล้วกันนะครับ ท่านนี้ก็ เนี่ยครับเข้าไป ครับ เส้นทางที่จะเข้าฮอสง่ายขึ้นนะครับ เขายังไม่กินสอง คงจะกิน ทีหลังนะครับ ถ้าจะกินก็ปล่อยให้กิน ถ้าจะกินสองนะครับ เข้าฮอสเลยครับ นี่ครับเราเข้าฮอสนะครับ กินหนึ่งแล้วครับ พอแรกกินสองก็เสมอกันนะครับกินสองนี้แต่ว่า มหาเก้าก็ต้อง ดีกว่าเลยครับเส้นทางเดินต้องดีกว่า เนี่ยครับเดี๋ยวก็เข้าฮอส นะครับ เล่นตาม ฝีมือนะครับ นะฝั่งฮอสขั้นเทพท่านนี้ก็เป็น ท่านสุชาตินะครับอาจารย์วิน ปะทะกับอาจารย์วินนะครับมาให้กินฟรีเลยครับกินเลยครับ กินเลย นี่ครับ คราวนี้ก็ สกัดดีไหมนี่นะครับ อย่างน้อยก็กินฟรีอีกโอ้โหวันนี้ก็ถือว่าขาดลอยแล้วครับ จะจับให้แพ้ยังได้สำหรับหมากฮอสขั้นเทพนะครับเอาเดินไปก่อนนะครับ เผื่อมหาเก้าจะได้พลาดนะครับ เผื่อพลาด แต่ว่าพลาดยากครับ มหาเก้าก็ระดับน้องๆเซียนเหมือนกัน <laughs> ถ้าไม่คุยนะครับ แฟนคลับหลายๆท่านก็คุยทับถมอยู่นะฮะ จบเกมขึ้นนำ 1-0 ครับ นี่คือ กระดานที่2ต่อไปเลยนะครับ กระดานที่2กระดานที่1หมากฮอสขั้นเทพพ่ายไปแล้วนะครับ กระดานที่2จะเป็นอย่างไร จัดการแลกตะพืชเลยนะครับ สกัดกั้นไม่ให้มานะครับ เล่นสบายๆครับ เราคิดว่าจะเป็นอย่างไร ไอ้อย่างนี้จัดการนะครับกินสกัด เส้นทางที่เขาฮอสสวยกว่าครับ ไปครับนี่นะครับ เรากินฟรี กินฟรีตัวนี้ นี่ครับ กินฟรีได้ก็ จะไปไหนไหม ครับ เรากินฟรีดีไหม เอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ หลบทางดีไหม ครับ อันนี้มหาเก้าโดยตรงนะครับ เล่นเองภาคเอง บางครั้งก็เล่นพลาดได้นะครับอ้าวกินฟรี สี่ไหมให้กินสองไหม ไม่ยอมให้กินสองเว้ย อ่ะไม่เป็นไรนะครับ บางทีบางครั้งก็ลืม นี่ครับเข้าฮอตสองเท่ากันแล้ว แลกข้างฮอตนะครับไล่ให้ หมากฮอตกันเทพก็จะหมดมาเขา นะฮะ เสียเปรียบมากันแล้วเราก็ต้อง มีโอกาสกุมชัยชนะไว้ในกำมือ กินเลยครับแลกกินเลย นะครับ นี่ ได้ หมากมากกว่า จับให้พลาดให้ แพ้ยังได้เลยสำหรับหมากฮอตกันเทพนะครับ นะครับไปไหน ลองดูให้ฮอตกันเทพได้วิ่งหน่อยนะครับเดี๋ยวจะหาว่า จับแพ้ไวเกินไปหาว่าอย่างนี้นะครับ นี่ครับ หลีกทางกันแล้ว แต่ถ้าเข้าฮอตสองตัวเมื่อไรก็ จับให้หมากฮอตกันเทพ แพ้ไปเลยนะครับนี่นะครับ เข้าฮอตแล้วสองตัวแล้วครับ จับไหมไม่จับเอาให้หมากฮอตกันเทพได้เดินสักหน่อย นี่นะครับจบนะครับ ยังไงก็จบสำหรับ การฆ่าเลยครับ นี่ครับขึ้นนำ 2-0 แล้ว นะกระดานที่3วันนี้แฟนคลับไม่มีใครมาไม่มีใคร ว่างนะครับก็เลยลงเล่นเอง มาอย่างนี้เหรอ แหลกกินทำลายฐานเราไม่เป็นไรนะครับ สกัดเลย นะครับ กระดานนี้ก็ยังสูสีกันอยู่นะครับแต่ว่ามหาเก้าก็นำไปแล้ว 2-0 กระดานที่3นี้ดูนะครับ อ้าวกินจัดการ เอาละครับ สกัดกั้นไม่ให้มา เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวก็กินฟรี ไหลเลยครับ เข้าไปอีก นี่ครับ ยังไงก็ต้องกินฟรีอยู่แล้ว ตัวใดตัวหนึ่ง นี่ครับ เอาอีกไหมเอาอีกไหมฟรีอีกไหม ฟรีอยู่แล้วนะครับเข้าฮอต เข้าไปเลย2ตัวฮอต2ตัว มีพลังอำนาจบารมี นะครับเดินอย่างนี้กินฟรี กินฟรีอีกโอ้โหนะครับชนะขาดลอยสำหรับตัวนี้นะครับ กระดานนี้ยังไงก็ขาดลอย ครับคือนำ 3-0 นะครับ 3-0 กระดานที่4มา เล่นเองก็ฝีมือเหมือนกันนะครับ หลายท่านแฟนคลับที่ชมก็ คันไม้คันมือนะอยากเล่นด้วยก็มีนะครับ แต่โอกาสเราที่เล่นด้วยกันมันก็ไม่ค่อยจะเจอกันนะครับ จะเจอกันตรงไหนนะครับ กิน2ไว้ก่อน ถ้าเจอกันได้ก็โอเคนะครับ แลกดีไหม แลกเพื่อสกัด คิดนิดนึงเอ่ะชิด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  แต่อย่าว่าเล่นไปเล่นบางฮอตไปชิด เล่นนะ เขาแลกก่อนนะครับ แต่ว่าเราก็โอกาสที่เราจะเข้าฮอตก็สูง นี่นะครับ สกัดไว้ เอา หาทางฮอตดีไหม เข้าฮอตเลยครับ หมากตัวนี้ก็สูสีกันนะครับ ฆ่าดีไหม ไม่ฆ่านะครับเอา หาทางเข้าฮอต2ตัวเหมือนกัน สูสีกันมากครับช่วงนี้ ใครจะ เอาฆ่าเลยเหรอ ฆ่าเลย หาทางของฮอตใหม่ เอาร้อยก่อนดูจังหวะดีๆนะครับ อย่าประมาท ภาษีกำลังดีขึ้นเรื่อยๆในกระดาน ในช่วงท้ายนี้นะครับของกระดานนี้กระดานที่4นี่นะครับเนี่ย ไม่คิดมากนำมาแล้ว เรานำมาแล้วแรกนะครับ ครับ เอาไล่ไปเข้าฮอตนะครับ ไปเลยครับ ไปอีกครับ โอ้โห กำลังจะได้เปรียบชัดเจน ไปครับ กันเทพมัวแต่สกัดอยู่นี้ก็ ไม่ก้าวหน้านะครับ ท้าเลยครับ เนี่ยท้าให้กินเลย ไม่กินไม่ท้าไม่ให้กินครับเอา มา เข้าฮอต2ตัวนี่สบายแล้วครับได้เปรียบชัดเจน ได้เปรียบชัดเจน ฮอต2ตัวจะไปกลัวอะไร อันเทพนี่โดนแล้วคราวนี้โดนแล้ว นะครับจัดการ ไม่มีให้ไปแล้วสำหรับ จัดการเรียบร้อย ชนะอีกแล้วครับกระดานที่4นี้ ชัวร์เห็น ครับ ขึ้นนำ 4-0 ครับ โอ้ อันนี้ฝีมือไม่ใช่ธรรมดานะครับ มาฮอตขั้นเทพ มหาเก้าเล่าเรื่อง เล่นสนุกครับเล่นสนุกในหน้าเทศกาลช่วงนี้ บุญทานเยอะนะครับมีงานบุญงานทานเยอะ แฟนคลับก็ติดภารกิจเชิญใครมา ช่วยเล่นให้ก็นะว่าไม่ว่างไม่ว่างไม่เป็นไรนะครับ มหาเก้าก็พอมีฝีมือบ้างนะครับ ปิดไว้ก่อน นี่ครับ โอ้โหนี่ กินฟรี นี่ครับการได้กินฟรีก็คือได้เปรียบนะ เข้าฮอตนี่ครับ ฆ่าเลยให้กิน2ตัว นี่นะครับสุดยอดนะฮะมหาเก้าไม่ใช่ธรรมดา เล่นเองชงเอง พูดเองคุยเองโม้เอง แล้วก็ชนะด้วยนะครับนี่ จบเกมมหาเก้าชนะ 5-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ